วันนี้เรามา อัปเดตกินเตี๋ยวชมทุ่งกันนะครับ หลังจากเห็น อัปเดตใน ในเพจเห็นอัปเดตเยอะเลย <laughs>
ดูเป็ดน้อยก่อนบอกเป็ดน้อย
นี่ อุโมงค์รถไฟก็ทำดีเลย นี่ ทำไม อุโมงค์ นี่ สม ข้างล่างหมดแล้วใช่ปะ
ข้างล่าง
ฮะ อยากอยากได้โซนโซนเดิมอ่ะ
เอาคนเดิมพี่ไปสามสิบพี่เดิน
ครับโอ้รถไฟกำลังวิ่งเลย อ๋อเขาเพิ่มเพิ่มซุ้ม เขา โอ้ยมีของเล่นเยอะเลยมางวดนี้ นู่นฝั่งนู้นมีบ้านลมด้วย <laughs> มีม้าหมุนอีก โอ้อัปเดต อัปเดตใหม่มีชิงช้าด้วย เออ เออนี่ก็ดีโอ้ยใหม่ด้วย เขาทำเพิ่มไง เขาทำเพิ่มจากเดิมอ่ะ
พ่อนู้นมีไหมล่ะ
ก็ดูอยู่เนี่ย อันอันนู้นเก็บยัง ยังยังเขา เขาเช็คบินยัง พี่พี่รอได้ปะ <laughs> เด็กเด็ก เด็กว่างอยู่ กำลังเก็บ <laughs> อยากได้โซนเดิมอ่ะ โซนนี้แหละ นี่รถไฟน้อยเรามาแล้ว อืมโซนเดิม โอ้อัปเดตใหม่เพิ่งเพิ่งเห็น เขาเสริมเขาเสริมข้างบนด้วยไง
เขาเสริม
เออ เนี่ยเขาเสริม ข้างล่างคือโซนเดิม ดีอ่ะเขาทำเขาทำใหม่เพิ่ม แล้วมีชิงช้ามีสวนสนุกเด็กน้อยเล่นอีก work เลยอ่ะ อะไรนะพ่อวางนั้นไว้ละเดี๋ยว เดินดูข้างหลังแป๊บนึง จะมาดูป่าข้าวหน่อย โอ้ยป่าข้าวเขาเกี่ยวแล้ว นี่ โอ้ถ้ามาช่วง ช่วงข้าวกำลังออก เขียว สวยแล้วแหละมุมเนี้ย นี่ทางรถไฟ รถไฟจะเลาะข้างนี้ไป ดีดีดีทำใหม่ดีเลย ตกเย็นบรรยากาศดีกว่าเดิม ชิงช้าเปิดไฟแล้ว เนี่ย ดูออปติมัสน้อยเท่ปะ ของเครื่องเล่นเริ่มทำงานละ ตกเย็นมา โห ที่นั่งสำรองเพียบเลย ตรงนี้มีที่นั่งสำรองเลย เฮ้ นี่ชุดนี้มาเป็นขบวน ว้า <laughs> มาเต็มขบวนเลย วันนี้คนเต็มเลย นึกว่าจะไม่มีที่นั่ง เสาร์อาทิตย์ถ้ามาต้องมาเช้าหน่อยนะครับ ที่นั่งเต็ม ออปติมัสน้อย <laughs> เนี่ยโซนนี้โซนนี้ รีโนเวทใหม่หมดเลยโซนของเล่น เดี๋ยวไปดูบ้านลม เหมาะสำหรับ มาแบบครอบครัว นี่มีบ้านลมด้วย มีเด้งดึงด้วย มีรถไฟ ครับใครจะมามาได้เลยนะครับ เสิร์ชหากินเตี๋ยวชมทุ่งศาลายาเจอเลย บรรยากาศนี่โอเคมากเลยยิ่งถ้ากลางคืนไฟยิ่งสวยนะเปิดไฟทั้งหมดสวย ครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับกด subscribe ฝากติดตามด้วยครับ ช่องขับไปแวะไป